ต้มปลาจ้ะ กำลังสิต้มปลาจ้ะ โอ้ย ฮ้อนมือ เอาแป้งมาจับก่อน ต้มปลาเด้อพี่น้อง ต้มส้มปลา เป็นอาตวดตวดอยู่ เห็นบ่เป็นอาตวดตวดอยู่ ในปลาก็ได้ ต้มส้ม หม้อก็เป็นอาตวดตวดอยู่ ในปลาก็ได้ ต้มเบิดโตแล้วต้มส้มกินบ่แลง เอาตั้งมายืนมาง่อยก่อน ยับปลาดุกไก่พี่น้อง ปลาไปตกมาเมื่อก่อนนี่ ปลาใส่หนอกหม้อก่อน ถั่วปดดวงดวง ต้มปลากินแลงกับ หมักเด่น ใส่หมักเด่นใส่หมัก ขาม หมักต้มส้มค่ะหมักตำต้มส้ม อัดไว้ซะก่อนพี่น้องให้มันสุกซะก่อน ต้มใส่หม้อนี่ละมันสบาย ปลามันก็บ่ได้ตัดบ่ได้เป็นกลาง หม้อใหญ่ๆโลด หม้อยาวๆ มากินแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลยต้มหม้อ หม้อต้มยำ ข้างใส่เตาไฟ กินแลงนำกัน ได้ขึ้นตั้งได้พี่น้อง ตั้งตัวนี้ผัดสูงโพดเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งเนาะต่ำก็ตั้งต่ำก็สูงโพดตัว ตั้งสูงโพด เดินขึ้นมาเพิ่นนี่นี่หนีจากหน้าจอพี่น้อง ย่างออกจากหน้าจอเพิ่นอยู่ เพราะว่ากล้อง บ่ได้เอากล้องตัวมันอวกน้ำดอก มันตัวหวกน้ำมันมีอยู่ แต่ว่าบ่ได้ นั่นเขา ใส่อันนั้น มันผดผด แดดได้เท่าบางหนึ่งว่ากำลังมือพระอดทน พี่น้องข้อขน่อยนี่บ่แม่นหยังนะเนี่ย ขาติ่ง เอายาใส่นี่ มันเป็นติ่งในคอ แก่โตมาแล้วเป็นติ่งเอา ก็เลยเป็นแบบนี้ แดดแจ่มมาละ เฮ็ดอะเด้อ เฮ็ดอะเด้อ เด็กเขาพี่น้อง ปลูกเขา ข้อยเฮ็ดเป็นได้เด้นะกล้องข้อย เท้า ข้อยเฮ็ดไปทางข้าง <laughs> ก็ตั้ง ในต้นขี้หูดพี่น้อง จนท่วมหัว สูงอีหลีเด้
มันบ่เข้าเลย ไปยังเบิ่งนี่
อย่าไปเฮ็ดมัน เรื่องของมัน นี่ข้อยกล้าข้อยข้อยเอามาบงนี่ข้อยจิ้มให้ดุงนะเมื่อวานนี่ ผักขาด พี่บอกพี่น้อง จิ้มให้ดุง บักพริกในตู้นี่ว่าสิมาเอาบ่มาเอาเนาะ
เนี่ยแล้วมาเอาไปกดลงที่ผมเงินใส่
เนาะ
เป็นมา
ไปเขา ไปแล้ว รถกระดังอยู่เนาะพี่น้อง
พวกนี้กูก็เจาะไม้อยู่
ใช่ ตีตีมันอะ จอข้างเฮือน แม่ต้นกระถินข่อยพี่น้อง ต้นกระถิน ยอดงามๆ เอาไว้กินกับป่น บ่ต้องตัดมันเด้อเฒ่าปานนี้เด้อ ต้นกระถินบ่ต้องตัดมันเด้อ ป้าไปย้อนไปกินกับป่น งามเนาะ
ว่าสิแบ่งงอกนี่
แม่นนะอย่ามันตาย
สิตายบ่ได้ตายง่ายต้นกระถินปลูกง่ายๆนี่ได้บ่ลกอีกบ่นี่
กัน เนาะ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 ข้อยสิแบ่งออกบ่หลายแบ่งออกไป
มันหลายโพดเด้
สิแบ่งไปพุ่นแบ่งไปพี้บ่ให้มันอยู่บนเก่า สิหาแต่แบ่งอันดกขึ้นแล้ว
เป็นที่กูตัดหญ้าเนาะ
สิได้เบี้ยบักแตงได้บ่เฒ่านี่บักแตงใหญ่ได้หั่นน่ะหน่วยใหญ่ๆได้แม่งหมากบ่หลายบักแตงอันนั้นน่ะ มันหมากบ่หลายบัดนี้เราปูดีแล้วเราก็อยาก ให้มันหลายแล้วเฮ้ยเนาะ เข้าไปต้มปลาก่อน มาเด้อ บ่ทันได้กินดอกแต่ว่าสิต้มไว้ มื้อแลงค่ำๆจักหน่อยจะสิกิน พู้นเป็นอายตวดๆพี่น้อง เห็นบ่ เป็นอายตวดตวด เบาๆหน่อยจ้า เบาๆหน่อยด้วยจ้า ต้มปลา
เอาไปคนมันติมันสิเปื่อย
บ่สิปีดดู
บ่ปีนก็ได้ อ่าเจอมันหมุนแล้วเนาะ จะปีนเฮ็ดหยังมันคิดมันหมุนตัวใดนะ เออไม่เท่า
ปีน จังอันนั้น แล้วสิเยื่องให้เบิ่งพี่น้องต้มปลาเป็นโตบักใหญ่ๆตกมาก็ต้มส้มกินเด้ กดอกบกอยู่ มีหัวสิงไข่บักเด่นน้อยเอาใส่ ต้มใส่หม้อจั่งซี้มันจั่งบ่ได้ตัดปลามันก็สิบ่เป็นก้างเนาะพี่น้องเนาะ ต้มแบบนี้ละ นี่ก็สิอัดไปให้มันหอม เด้ หม้อต้มยำ มันก็นั่นจ้ะ ล้างมือแห้งแท้ตู้เอ้ย น้ำดัง ในมาตรการแล้วก็ไปโรงหมอมาพี่น้องเอ้ย แล่นประสานรถก็ได้หิ้วหิ้วไป
ไอ้มันหุ่มก็ปิดเอ็นเข้าอะ
เออกะยามันเด้
เห็นบ่บนพาน
กะยามันก็ให้มันออกนั่นแหละมันสิปู
มันบ่ปูมปูมมันก็ออกใส่ในเห็นบ่ ออกนะกินจะปูมมา
ยาบ้านทำได้แล้ว โอเคพี่น้อง ถ้าเบิ่งบัตรกินได้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งบัตรกินโอเคบาย